สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ตู้ macroalgae นะฮะ อย่างที่เราประกาศไปแล้วนะ ว่าเราจะลงปลาแล้วนะ เราจะลงปลาแล้วนะครับ ว่าแต่ เอากรองแขวนออกก่อน เลิกใช้แล้ว วันนั้นมันไม่มีอะไรให้ใช้จริงๆนะ มันก็เลยต้องเอากรองแขวนมาใช้ เราซื้อปลามาแล้วนะ เป็นอมไข่นะฮะ ปั๊มเราอยู่ไหน ปั๊มเราอยู่ไหน เรามีนี้ด้วย Stability เฮ้ย เคยใส่ป่ะตู้นี้แบคทีเรีย ไม่เคยใส่เลยนะ พูดตรงๆ ตั้งแต่ตั้งตู้มายังไม่เคยใส่แบคทีเรียเลย คิดดู ขวดนี้ก็ 600 ได้นะ ขวด 325 ml จริงๆ มันต้อง 250 นะ แต่ว่าตอนนี้มันโปรโมชั่นอะไรไม่รู้มันก็เลยเป็นแรด แล้วก็เพิ่ม 30% นะครับ อันนี้ซื้อปั๊มซันๆนะฮะ ซื้อปั๊มซันๆมา เป็นไอตัวนี้นะ มันก็เป็นแม่เหล็กอะนะครับ ว้า หนีบมือ <laughs> หนีบมือ แม่เหล็กแรงว่ะ เฮ้ย แม่เหล็กแรงเหมือนกันว่ะ ไม่ได้งี่เง่าว่ะ โอ้โห เฮ้ย นี่ไม่ได้จะเล่นมุกนะ หนีบจริงๆนะ ระวังนะ ไม่ได้ตั้งตัวไง เลยโดนเลย ด้านไหนมันอยู่ด้านบนด้านล่างวะ เอ้า อยู่ด้านล่าง แล้วฉันขึ้นไป โอ๊ย หนีบจริงเลยเนี่ย โห เจ็บ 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 เกือบถลอก โอ้โห เจ็บ เจ็บจริงนะครับ ห่อเลือดเลยแหละ โอ้โห ระวังนะ เจ็บว่ะ เฮ้ย ปั๊มทำคลื่นกินเลือดว่ะ โหด ระวังระวัง แม่เหล็กมันแรง ไม่ได้ดูดเบาๆ เหมือนยี่ห้อติงตองนะฮะ ดูดแรงอยู่ เจ็บตัวเลยเนี่ย อยู่ดีๆก็หาเรื่องเจ็บตัว โอเค อือหือ เอ้ยปลั๊กฮาโก้นี่ก็เสียบยากยากนะฮะ โอเค หมุนแล้วหมุนแล้ว น้ำก็น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้น โดย เจ็บตัวเลยวันนี้นะครับ เรามาดูว่าสลายมันจะหลุดหรือเปล่า โอเค สลายมันไม่หลุด อ๋ออันนี้หลุด เดี๋ยวเราลองปักลงไปดู โอเค ดูองุ่นซิองุ่นไม่หลุดนะ องุ่นไม่หลุด ห่อเลือดเลยแหละนะโดนหนีบ ประมาทไปนิดเดียวเองนะครับ ประมาทนิดเดียวเจ็บตัว ลงปลากัน อมไข่อันนี้ของไทยนะฮะ เอาของไทยพอ จริงๆชอบมากกว่าของนอกอีกนะอมไข่ไทยนะฮะ ผมว่าสวยกว่า ของนอกมันก็มีของ ไอ้นั่นน่ะไอ้ลองฟิน แต่ลองฟินกินยากขี้เกียจ อันนี้เห็นที่ร้านเขาลองให้อาหารเม็ดแล้วก็กินนะ ก็สบายดี ไม่ต้องวุ่นวาย เอา กระชอนมันเลอะ นะกระชอนมันเลอะ แล้วก็กระชอนนั้นอื่นมาตักสิ ยากอะไร ไม่มีปรับไม่มีเปิบอะไรเลยนะบ้านนี้นะครับเวลาปรับอุณหภูมิอย่างเดียว แล้วก็โยนเลย นะ ปลาทะเลมันไม่สาระ คลื่นแรงแค่นี้นะครับ สบายสบาย ลืมไปดูพวกเบนนี่ว่ะ นะ ลืมไปดูพวกเบนนี่ดู วันนั้นอะมาถึงตัวแรกก็ไอ้แก้วปะการังมันด้องไปแล้วโดนดาวพวกดาวกินไปแล้วนะครับ มีพวกดาวปอกพวกอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ในตู้เดิมอยู่แล้วอ่ะติดหินมานะก็กินไปแล้ว แต่ไฟอควาไนนี่มันแรงแดงแดง สี่ตัวว่าน้อยไปนะเดี๋ยวค่อยไปซื้ออีก สี่แล้วกัน เดี๋ยวเรามีตังก่อน นะตอนนี้มีตังครับแต่ต้องใช้อย่างอื่นบ้างครับไม่ใช่ถล่มซื้อแต่ปลานะครับ คืออยากจะบอก น้องๆนะฮะ คือบางทีก็ต้องคิดถึงอย่างอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเอาไปถล่ม ยัดทีเดียวอย่างเดียวนะฮะต้องคำนึงถึง ภาระอะไรอื่นๆกันด้วยนะฮะเวลาซื้ออะไรเนี่ยนะ คิดก่อนนะครับ ค่อยๆลองค่อยๆซื้อก็ได้ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องใจร้อนนะ ผมเห็นบางคนที่ใจร้อนมากเลย ซื้อจนไม่มีที่จะอยู่อ่ะนะต้องไอ้นี่หน่อยค่อยๆซื้อนะไม่ต้องใจร้อน อันนี้มันเป็นปลาเลี้ยงมาแล้วแหละคงไม่ กินเลยป่าวะ กินเลยว่ะหิวจัด ฮาว่ะกินเลยอ่ะ เดี๋ยวลอง กินเลย ไม่เหนียมไม่เหนียม ไม่ คือถ้าปลาเลี้ยงมาแล้วนะครับโยนเม็ดลงไปอย่างเงี้ยเพิ่งลงมันก็กินนะแต่อย่าพึ่งแต่จริงๆก็อย่าพึ่งดีกว่า อันนี้ว่าแค่ลองนะ ลองว่าเขาโอเคไหม จริงมันปลาอยู่ร้านมานานแล้วแหละ กิน แต่ที่ร้านให้ตัวสลายนะแต่เราให้ตัวธรรมดา คนละตัวกันที่คารีคนละตัว อ่ะกินเลย เถื่อนมาก ตู้นี้นะครับจะไม่มีระบบกรองอื่นเลยนะมีแค่สกิมแล้วก็หินเป็นแล้วก็ ปั๊มคลื่นนะครับไม่มีตัวอื่นเลยนะ จริงๆก็อย่างที่บอกตู้ทะเลไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าต้องเลี้ยงให้ถูกหลักถูก ที่ถูกทางเหมาะกับตัวเรานะ ตอนนี้ตั้งแต่มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นที่ทำแต่ตู้ macroalgae นะฮะก็รู้สึกว่าตัวเองนี่เหมาะกับตู้ macro มากกว่าตู้ปลาการังล้วนหรือปลาล้วนนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานโดยส่วนตัวเป็น คนที่ปลูกไม้น้ำนะฮะ เป็นอดีต ก็เคยได้ที่หนึ่งที่เฮ้ย ประกวดมานะไม่เคยได้อยู่ที่เดียวอ่ะเสียดายมากเลยไม่เคยได้ที่สอง ได้ที่3 4 5 6 1เฮ้ยขาด2ว่ะอยากได้ว่ะแต่ขี้เกียจลงแล้ว เฮ้ยจริงๆยังไม่ได้รางวัลที่2ที่เดียวอ่ะอยากได้อ่ะ นะ คือได้มาครบทุกรางวัลแล้วอ่ะ แต่ไม่ได้รางวัลที่2อ่ะ บางคนเขาได้รางวัลที่1มาตั้งแต่แรกเลยก็ได้ที่1ไปตลอดไม่เคยได้รางวัลอื่นไงแต่เราอ่ะ ตั้งมาตั้งแต่ที่5ค่อยๆไต่เว้ยค่อยๆไต่แล้วดันข้ามไป1เลย นั่นแหละ ได้ขาด2เสียดายอ่ะอยากได้ที่2อ่ะยังไม่เคยได้เป็นที่2นะครับ นั่นแหละพื้นฐานว่าเรามาจาก เป็นคนที่ปลูกไม้น้ำมานะก็ macroalgae ก็เหมาะกับตัวเรา <laughs> นะ เหมาะกับตัวเราจริง เพราะพื้นฐานเรามาจากอย่างนี้นะครับ ต้องไปซื้อเพิ่มว่ะอยู่เป็นฝูงสวยว่ะเฮ้ยพอมาอยู่ไฟสวยๆสวยว่ะ สวยกว่าเดิมอีกอยู่ที่ร้านนั่งดูอนาถ แต่เราก็รู้แหละว่าพันธุ์นี้เคยวันสวยเพราะว่าเมื่อก่อนไปดำน้ำเห็นอยู่ ว่ามันสวย นะ พอเห็นคนขายปุ๊บรีบซื้อ โอเคเนาะ จริงๆคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรนะเราแค่เอาปั๊มคลื่นมาติดเฉยๆ เก็บสายปั๊มคลื่นก่อน อันนี้ขาตู้นี่ก็เป็นกระจกนะครับกระจกทั้งตู้เลยนะ เดี๋ยววันไหนทำมีที่ว่างๆเดี๋ยวทำขากระจกตั้งโชว์ ใครอยากอุดหนุนก็สนับสนุนซากาน่าก็มาได้นะครับซื้อขากระจกไปตั้งไฮโซที่บ้าน นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปซื้อปลาการ์ตูน ไปเลี้ยงไรแล้ว ไอ้ไรยี่ห้อนั่นน่ะยี่ห้อจีนน่ะไรแช่แข็งอ่ะ แล้วการ์ตูนที่หลานชอบเว้ย ตอนแรกหลานตั้งชื่อคิตตี้เมโลดี้ ไรตัวนั้นมันดันเป็น super black แล้วมันดำขึ้นเรื่อยๆทั้งตัวกลายเป็น black หน้าส้ม หลานบอกไม่น่าใช่คิตตี้แล้วไม่น่าใช่คิตตี้แล้ว ต้องชื่อคุโรมิแล้วแหละ แล้วมันดันกินไอ้ไรนรกเข้าไปครับตายอีก ดีไม่โดนด่า บอกเอาอะไรมาให้มันกินเนี่ย นะครับนั่นแหละเดี๋ยวต้องไปซื้อมาเลี้ยงคืนให้นะ โอ้แม่งเซ็งมากเลยอ่ะ ดีนะที่เรายังไม่ได้ทำคลิปนะครับเราลองให้ก่อน นะ เพราะเราไปเห็นในวิดีโอใน TikTok กับรีวแหละนะเห็นเขาให้กันปลากินดีก็ลองมาให้ดิใครไปรู้ว่าแจ็คพอตแตก ซวย นะ ไม่เป็นไรแซกโก้4ตัวเองการ์ตูนแล้วก็ <laughs> อะไรอีกนับไม่ถ้วน นะ เฮ้ยเซ็ง บอกเลยว่าเซ็ง นะกินเลยนะกินแต่แรก หิวจัดแหละดูก็ท้องกิ่วๆอยู่นะ <laughs> ที่ร้านเขาคงไม่ได้ให้กินดี ไม่ได้กินบ่อยเท่าบ้านเรา แต่ตู้ macroalgae ไม่สนนะครับสาดอาหารไปเลย สาดไปเลย ไม่มีของเสียสลายก็ไม่โต สาดไปเลยเฮ้ยแต่ไม่ได้ว่าสาดแบบเกลื่อนตู้นะ หมายถึงว่าให้แบบไม่ต้องให้แบบเหนียมอ่ะนะฮะ ไม่งั้นบางคนเลี้ยงปลาทะเลอ่ะเลี้ยงตู้ปะการังก็จะเหนียมๆเวลาให้อาหารกลัวของเสียขึ้นใช่ไหม แต่ไม่ได้บอกว่าให้สาดแล้วอาหารแม่งเกลื่อนเต็มพื้นนะไม่ใช่นะ ต้องไอ้นี่หน่อย ก็ให้เหมือนที่เราให้ปลาน้ำจืดได้นะครับไม่ต้องเหนียมว่ากลัวของเสียอะไรอย่างนี้ สวยว่ะ พอใส่ไฟดีๆมันก็สวยว่ะปลาไทยๆ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาท โอเคอยู่ เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม ไม่ต้องเอาตัวใหญ่หรอกเอาตัวเล็กๆเนี่ยแหละตู้ก็เล็กเว้ย จะใหญ่นักหนาใหญ่อะไรนักหนานะ สวยดี ไอ้สองตัวนี้มันก็ไม่เลิกทะเลาะกันนะครับไอ้ฟิชน่าจะฟิชเชอร์นะ ไอ้แองเจิ้ลแคระเนี่ย มันก็ไม่เลิกทะเลาะกับมะเขือเทศนะ เดี๋ยวต้องเอามะเขือเทศออกแหละ แล้วก็เดี๋ยวเอาส้มขาวธรรมดามาแทน กินปะ แต่หลอดกาแฟหายไปเลย โดนมันกัดไล่กันปะวะ คิดอยู่ว่าจะเอาปลาอะไรมาลงเนี่ย ปลาเล็กๆ แต่มันก็แน่นเหมือนกันนะตู้ แน่นไปด้วยสาหร่ายอะนะ แน่นไปด้วยสาหร่าย ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไงกับมันดี เดี๋ยวถ้ามีที่วางตู้นะครับเดี๋ยวจะเซตเป็นตู้ทะเลเล็กๆแบบนี้ขายให้นะครับ ใครที่อยากให้มาตั้งให้ก็ประมาณ 3-4 พันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวจัดเซตให้นะ อาจจะไม่รวมไฟนะเดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าไฟโซเลตอันนี้ก็พันกว่าบาทเหมือนกันนะครับพันกว่าบาทแล้วนะ ก็เลี้ยงให้สลายงามๆแล้วค่อยเอาไปอ่ะนะครับเดี๋ยวเลี้ยงก่อน เดี๋ยวทำมันไม่มีที่วางไม่ใช่อะไรหรอก มีคนอยากให้เซตตู้อยาก ให้ทำตู้ถูกๆขายบ้างอะไรเงี้ยก็จริงแต่มันไม่มีที่วางนะถ้ามีที่วางก็อยากทำอยู่ เพราะจริงๆพวกนี้เลี้ยงน้ำไม่ต้องเย็นมากอยู่ได้นะครับเป่าพัดลมพอไหวแต่ว่าตู้เอาไปตั้งก็ต้องเอาไปตั้งอย่าใกล้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรดูนะเพราะว่าถ้าต้องเป่าพัดลมไม่ได้อยู่ห้องแอร์อย่างเงี้ยนะครับ บางทีมีไอเกลือออกไปได้นะ แต่ถ้าอยู่ห้องแอร์ โดนแอร์อย่างเงี้ยมันไม่ต้องเป่าพัดลมไง มันก็พอไหวนะครับ คือหน้านี้ไม่ค่อยห่วงห่วงหน้าร้อนไงถ้าไม่เป่าพัดลมเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวมีที่นึงก็ต้องเอาพัดลมไปติดให้เขาเหมือนกัน ยังไม่ได้ติดนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับตู้ macroalgae แต่มะเขือเทศน่าจะต้องย้ายไปที่ตู้อื่นมากกว่าอยู่ตู้นี้ผมว่าเล็กเกินนะครับ ไปไว้ตู้ใหญ่กับโซฮาวแหละนะ เดี๋ยวรอก่อน รอทำให้เรียบร้อยก่อน คาร์ดินันอีกตู้หนึ่งก็กินจังเลยอะกินจังเลย จากฟองแทบแฟบตอนนี้เริ่มเต่งแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มสวยดี ร้านบอกเอาตะกับฟ้าไปด้วยไหมครับบอกโอ้โหตะกับฟ้าฉันเลี้ยงจนไม่รู้ฉันจะเลี้ยงไงแล้ว นะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับตู้ทะเลเราก็มาเป็นแนว low cost low tech low maintenance กันไปแล้ว แบบจริงๆจังๆแล้วแหละนะแล้วยิ่งตอนนี้มีคนเอาสาหร่ายมาขายกันเยอะด้วยนะ ก็ยินดีด้วย macroalgae กำลังมาแล้วนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ